อ้าวก็บอกอยู่ว่ารับเลี้ยงหน่อยดีแล้วเด็กคนนี้ก็บอกว่าไม่โอ้โหปฏิเสธได้แบบเจ็บมากเจ็บจี๊ดโอ้ยเธอเจ็บจี๊ดเลยโอ้โห แมวกล้วยโอ้โหจะบอกว่าตอนแรกนะพี่นิวก็งงเหมือนกันว่าอะไรคือแมวกล้วยนะแล้วคราวนี้ก็เลยไปหาข้อมูลมาพอไปหาข้อมูลมาใน Google นะมันบอกว่าแมวกล้วยนะหรือว่า catbanana เนี่ยมันเป็นแมวที่เป็นมีมนะคะแล้วก็เป็นแมวกล้วยที่ชอบร้องไห้ร้องไห้ตลอดเวลาทุกคนงงว่าแล้วพี่นิวมาแต่งตัวเป็นแมวกล้วยทำไมเนี่ยก็เพราะว่ามันมีภารกิจมานะจากน้องแฟนคลับนะคะเขาบอกว่าให้พี่นิวทำการแต่งตัวเป็น catbanana นะหรือว่าแมวกล้วยนี่แหละแล้วก็เข้าไปในเกมเข้าไปใน map ขอให้คนในเกมรับเลี้ยงถ้าเกิดเขาไม่รับเลี้ยงก็ให้ทำการร้องไห้ใส่โอเคไหมอะทุกคนงั้นเราไปทำภารกิจกันเลยดีกว่านะคะรู้สึกว่าภารกิจนี้ต้องสนุกแน่นอนไปกันเลยจ้า เอาละตอนนี้เราก็ทำการแต่งตัวเป็นแมวกล้วยนะหรือว่า catbanana แมวมีมของเรานั่นเองนะคะเข้ามาใน brookhaven แล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอทำให้มันตัวเล็กๆแล้วกันนะทุกคนนะมันจะได้ดูแบบน่ารักนะเอาแบบตัวเล็กสุดเลยนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจะบอกว่าพอเราทำตัวเล็กนี่คือกล้วยบนหัวนี่มันก็เล็กตามด้วยเนี่ยเฮ้ย แล้วทำไมกล้วยต้องเล็กตามด้วยไปเริ่มปฏิบัติภารกิจกันเลยดีกว่าโดยที่เรานะต้องไปหาคนรับเลี้ยงเรานะคะถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับเลี้ยงเราเราก็จะร้องไห้ใส่เราก็จะป่วนเขานั่นเองนะบ้านหลังนี้มีคนอยู่หรือเปล่านะ นั่นไงนั่นไงเอ้ยนั่นไง เขาเห็นแมวกล้วยหรือเปล่าอ้าวดับไฟเฉยกำลังจะนอนแล้วเหรอเนี่ยอย่าเพิ่งนอนสิจ๊ะติ๊งตองนี่เธอเอ้าขึ้นบ้านนอนไปแล้วขนาดกดติ๊งตองนะเขาก็ยังขึ้นบ้านนอนนี่เขาไม่สนใจแมวกล้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยนู่นไงอยู่บนบ้านนะอ้าวปรากฏว่าเธอกระโดดขึ้นเตียงนอนไปแล้วนะคะอ้าวสรุปว่าเจ้าของบ้านปิดม่านไปเลยนะคะเนี่ยมองไม่เห็นเลย <laughs> แสดงว่าเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการที่จะนอนจริงๆนะเนี่ยมาบ้านหลังนี้ดีกว่าทุกคนบ้านสวยมากมาค่ะมาดูนะคะว่าเขาจะรับเลี้ยงแมวกล้วยหรือเปล่าจ้าแมวกล้วยน่ารักนะถึงจะงองแงไปหน่อยนะมีใครอยู่หรือเปล่านะอุ๊ยนั่นไงเจ้าของบ้านยืนอยู่เรากดกิ่งไปแล้วนะกดอีกรอบหนึ่งก็ได้อะติ๊งต่องค่ะดูซิว่าเขาจะเห็นถึงความน่ารักของแมวกล้วยหรือเปล่านะลงมาหน่อยจ้าเฮ้ยมาแล้วนั่นไงมาแล้วเดินมาแล้วได้แค่เดินมาแบบ slow มาก slow หรือเน็ตกระตุกก็ไม่รู้น่ะทำไมเดินแบบนั้นล่ะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เหมือนเจ้าของบ้านเน็ตกระตุกนะแมวกล้วยก็เลยบอกไปว่า adopt me please รับเลี้ยงฉันหน่อยได้ไหมได้ไหมจ้าเด็กน้อยเธออยากมีแมวกล้วยเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าแล้วเด็กคนนี้ก็ถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะอ้าวก็บอกอยู่ว่ารับเลี้ยงหน่อยดีแล้วเด็กคนนี้ก็บอกว่าไม่โอ้โหปฏิเสธได้แบบเจ็บมากเจ็บจี๊ดโอ้ยเธอเจ็บจี๊ดเลยโอ้โหเธอบอกว่าเธอไม่รับเลี้ยงเรานะคะแล้วเขาก็ย้ำอีกว่าฉันพูดแล้วไงว่าฉันไม่เลี้ยงมีการย้ำด้วยนะคะเนี่ยไม่เลี้ยงงั้นเหรอได้งั้นเราจะบุกเข้าบ้านเธอนี่เข้ามาแล้ว <laughs> โทรหาใครอ่ะฉันเข้ามาได้แล้วถึงแม้ว่าเธอจะไม่เปิดบ้านให้เราฉันจะป่วนบ้านเธออ้าวเฮ้ยโอ้โห แบนอย่างไวอะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่เรามาเจอ figure จาก map Doors แต่งเหมือนมาก บ้านหลังนี้เป็นไงมาดูกันนะคะ อันไหนคือเจ้าของบ้านเนี่ย เจ้าของบ้านคือคนนี้เหรอ เข้ามาเลยค่ะ วิ่งเข้ามาเลย เอ้า เต็มเต็มโอ้โห ยังไม่ทันทักทายกันเลยนะ แมวกล้วยมันน่ารังเกียจตรงไหนเนี่ย นี่โดนบ้านหลังนี้แบนอีกแล้วนะทุกคนนะ เราแค่แบบว่าวิ่งเข้าไปตรงโรงรถเองอะแต่เราก็ไม่ลดละความพยายามนะคะ นี่เราใช้ที่นอนเข้าได้ไหม ใช้ที่นอนใช้ที่นอนเข้าไปแบบนี้ฮึบเข้าไม่ได้เหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ แมวกล้วยมานอนอะไรแถวนี้แมวกล้วย โอ้โหให้ตายเถอะ นอนข้างถนนยิ่งกว่าฉันอีกใจเย็นนะพวก คือเราจะพยายามเข้าบ้านนี้ เขาแบนเรา เขาแบนเรา <laughs> แต่เราก็ใช้เตียงเข้าไปไม่ได้ <laughs> แมวกล้วยร้องไห้แล้วนะ <laughs> เจอคนไทย คนไทย แต่ภาวนาว่าอย่าให้เขาจำพี่นิวได้นะคะ เจอคนไทยเต็มไปหมดเลย ทักทายใครดีละเนี่ย อะไรเนี่ย คนไทยเป็นหมอฟันใจดี แล้วคราวนี้เราก็เลยพิมพ์บอกพวกเขาไปว่ารับเลี้ยงเราได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ เนี่ย เธอสองคนเนี่ย เฮ้ย รู้สึกว่าคนนี้บอกว่าได้ โอ้โห บอกว่าได้ เย้ โอ้มีคนรับเลี้ยงเราแล้ว เย้เฮ้โฮแล้วเขาก็ขอเราอุ้มด้วย จัดไปจ้า เป็นไงอุ้มแมวกล้วยนะหุ้ยจะบอกว่าตอนที่เขาอุ้มแมวกล้วยนี่คือน่ารักมากเลยอะดูดิ เดี๋ยวนะ คนนี้บอกชื่อคุ้นๆใคร คุ้นใคร อย่ามาคุ้นเรานะ เราไม่ใช่พี่นิว เราเป็นแมวกล้วย แล้วเขายังบอกอีกว่าเหมือนพี่นิว โอ้โห อย่านะ เราจะไม่โป๊แตกนะแล้วคนที่อุ้มเราก็บอกว่าไม่ใช่มั้งโอเคจ้าก็ไม่ใช่ไง บอกแล้วว่าไม่ใช่พี่นิว นี่เธออุ้มเราอ่ะ เธอไม่คิดจะเดินไปไหนมาไหนเลยเหรอ เธอจะอุ้มเรายืนอยู่กับที่เหรอเนี่ย เธอพาเราไปบ้านเธอได้ปะเอาแหละ ตอนนี้เธอเริ่มเดินแล้วนะคะ โอเค อย่าบอกนะว่านี่คือบ้านเธอเหรอ ก็คิดว่าน่าจะใช่นะเธอพาเราเข้ามาในบ้านแล้ว บ้านเธอสวยมากเลยนะ ในขณะที่คนนั้นเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่นะคะว่านี่คือพี่นิวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว เราคือแมวกล้วยจะมาเป็นผู้นงพี่นิวอะไรล่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาปืนออกมาทำไม เราไม่ได้มาขโมย เราแค่เดินขึ้นมาชั้นบน จะบอกว่าเจ้าของบ้านกลัวเราขโมยเงินนะคะ เพราะว่าเรามายืนตรงหน้าตู้เซฟ เราไม่ขโมยหรอก เราเป็นแมวกล้วยนิสัยดี เราแค่จะขึ้นมานั่งอึเท่านั้นแหละ แล้วก็แมวกล้วยขอขึ้นมาอาบน้ำหน่อยนะ นี่เป็นไงหลังจากที่แมวกล้วยไม่ได้อาบน้ำมาประมาณ10 ชาตินะคะ และแล้วก็มีคนรับเลี้ยงแมวกล้วย1คน เย้ มาบ้านนี้มาบ้านนี้ฟืบมาค่ะ ติ๊งตอง คนไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอส่องหน่อยซิอันนี้ไงเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านนะคะ ติ๊งตองจ้า มาแล้วมาแล้ว ใส่ชุดพร้อมนอนเลยเนี่ยสวัสดีจ้า นี่เธอรู้จักแมวกล้วยไหมอะไรนะ เธอให้เราเข้าไปเหรอ เหมือนกับว่าเธอให้เราเข้าไปนะ โอเคค่ะ อย่าบอกนะว่าเธอรับเลี้ยงเราเลยเหรอ เรายังไม่ทันพูดอะไรเลยนะ เราก็เลยบอกกับเธอไปว่า รับเลี้ยงฉันหน่อยได้ไหม ได้ไหมเธอ ถ้าเกิดเธอตอบว่าได้ เราก็จะดีใจมาก แล้วเราก็จะไม่ร้องไห้ใส่เธอด้วย เอาให้ iPad เรามาเล่นด้วย โอเค เอาจ้าสงสัยว่าเธอน่าจะรับเลี้ยงเราแล้วแหละนะทุกคนนะเพราะว่าเธอให้ iPad เรามาเล่นด้วยก็สรุปเลยแล้วกันนะคะว่าเธอคนนี้รับเลี้ยงแมวกล้วยแล้วเราก็จะไม่ร้องไห้ใส่เธออุ้ยอาบน้ำเนี่ยขอโทษขอโทษขอโทษ เข้าไปตอนเจ้าของบ้านอาบน้ำโทษทีแล้วดูเจ้าของบ้านนะมีการเปลี่ยนชุดอาบน้ำด้วยนะคะเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเสมือนจริงมากเจ้าของบ้านไปไหนแล้วอ้าวเดี๋ยวโอ้โหแป๊บเดียวใส่ชุดนอนลงมาแล้วเนี่ย อะไรมันจะแจ่มขนาดนี้รู้สึกว่าเจ้าของบ้านเรานี่คือเปลี่ยนชุดบ่อยมากโอเคแล้วเธอก็มานั่งดูทีวีใช่ไหมอ่ะงั้นเราก็มานั่งดูทีวีด้วยกันอ่ะโทรหาใครนั่น <laughs> ชอบเจ้าของบ้านคนนี้มากเลยอ่ะดูชิลมากเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ดูใจดีมากเลยอ่ะใช่ไหมจ๊ะจะไปนอนเหรอยังไงจ๊ะหรือว่าเธอมาหาอะไรกินอย่าบอกนะว่าเธอหิวแป๊บนึงนะฉันหิวอ่ะนั่นหิวจริงด้วย <laughs> แมวกล้วยขอนั่งตรงนี้แล้วกันนะดูซิว่าเธอจะทำอาหารมาให้แมวกล้วยกินหรือเปล่านะมาลุ้นกันนะทุกคนตอนนี้เธอก็เดินมาแล้วนะคะ นี่เธอวางอาหารให้แมวกล้วยด้วยโอ้โหแสดงว่าเธอรักแมวกล้วยนะเนี่ยอ้าวแล้วโทรหาใครอีกนั่น <laughs> รู้สึกว่าภารกิจเยอะเหลือเกินนะนู่นเป็นไงเธอไม่ได้กินเองนะเธอมาทำอาหารให้เราอะโอ้โหเจอคนดีประเสริฐศรีนะคะทุกคนนะรู้สึกว่าเจ้าของบ้านนะไปเก็บจานด้วยนะคะนั่นเป็นไงเรากินเสร็จนะคะเจ้าของบ้านเดินมาเก็บจานด้วยโอ้โหอ้าวแล้วทำไมยืนนิ่งอะเฮ้ยยูยังอยู่ปะเนี่ยอ้าวเดี๋ยวยืนค้างไปเลยหายไปเลยทุกคนเจ้าของบ้านหายไปแล้วเขาออกจากเซิร์ฟไปแล้วว่าโอ้โถอุตส่าห์เจอเจ้าของบ้านที่จริงใจ <laughs> บอกเลยนะคะว่าเมื่อกี้เราเจอเจ้าของบ้านที่จริงใจมากๆเลยนะคะแล้วก็นิสัยดีมากเฮ้ยเสียดายอะเขาออกจากเซิร์ฟไปแล้วอะแมวกล้วยร้องไห้อีกแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็มาเจอบ้านคนไทยอีกแล้วนะคะชื่อว่าคาลานะคะ <laughs> คาร่าก็ไม่คาร่านะชื่อคาลาบ้านไม่ได้ล็อกด้วยแต่ก็แอบเห็นนะว่ามีคนวิ่งมาแล้วค่ะนี่คนไทยด้วยเป็นไงแต่งตัวน่ารักมากแล้วคราวนี้เราก็บอกกับเขาไปว่ารับเลี้ยงเราหน่อยพิมพ์ผิดเป็นเราหล่นอะไรหรอมาดูกันนะคะว่าคาลาเนี่ยจะรับเลี้ยงแมวกล้วยหรือเปล่านะคะคาลาบอกว่าอะไรอ่ะเอ้ยคาลาบอกว่าได้นี่เขาบอกว่าได้เย้ งั้นแสดงว่าเราเข้าไปได้ใช่ไหมจะไม่แบนเราใช่ไหมอ่ะแล้วก็เข้ามาเลยนะคะเพราะว่าคาลาบอกว่าเลี้ยงได้นี่มีการบอกว่าไม่ค่อยรวยด้วย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคาลาที่รับเลี้ยงแมวกล้วยอ่ะถ้าเกิดคาลารับเลี้ยงเราเราก็จะไม่ร้องไห้ใส่คาลานะอู้จะบอกว่าสวยมากเลยบ้านคาลาโอ้เงินแต่เราไม่ขโมยหรอกนะไหนคาลาบอกว่าไม่ค่อยรวยไงนี่เงินเต็มตู้เลยอะไรเนี่ยแล้วคาลาก็บอกว่าไปทำก่อนนะเราก็เลยถามไปว่าไปไหนคาลาจะไปไหนไปทำอะไรฮะคาลานี่คาราจะทิ้งเราเหรอจะทิ้งแมวกล้วยเหรอไม่นะคาราทิ้งแมวกล้วยนะแมวกล้วยจะร้องไห้อีกแล้ว <laughs> อ๋อไปทำงานก่อนนะโอเคจ้ะมีการไปทำงานด้วยเหรอเราก็เลยบอกไปว่าได้จ้าอ้าวพอบอกว่าได้จ้าไปเลย <laughs> ค่ะเราจะปล่อยแมวกล้วยให้อยู่บ้านแบบเหงาๆแล้วเนี่ยรีบกลับมานะ <laughs> รีบกลับมานะคาร่า แม่เอาปั่นจักรยานไปด้วยไปไงโอ้ปั่นจักรยานไปทำงานมีการขังแมวกล้วยไว้ในบ้านด้วยนะคะโอเคเปรียบเสมือนว่าเราเป็นสัตว์เลี้ยง <laughs> งั้นเราเฝ้าบ้านให้คาราก็ได้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าว่าไงจ้าอะไรจ้านายฮะนายตื่นเต้นกับเราเหรอเหมือนกับว่านายชุดดำนี่คือตื่นเต้นกับเรานะคะที่เขาเห็นแมวกล้วยนะคะนี่แล้วเขาก็มีการทักทายเราก่อนด้วยเอ้าเขาบอกว่าเราคือ Banana Cat นะคะใครขออุ้มเราอะไหนดูซิอ๋อนายคนนี้ไงนายคนที่ทักเราว่าเป็นแมวกล้วยอะแสดงว่าเขารู้จักมีแมวกล้วยนะเนี่ยแล้วเขาก็รับเลี้ยงเราเลยอะแล้วทำไมนายไม่ขึ้นรถไปกับเพื่อนล่ะนะนายจะวิ่งตามรถทำไมเราก็นั่นรถเพื่อนนายไม่ใช่เหรอตอนนี้คืองงมากว่าทำไมคนที่อุ้มเราเนี่ยเอาเดี๋ยวนะ <laughs> ขับรถยังไงอะเดี๋ยวนายขับรถยังไงเนี่ยเอ้ยเอาก็ละค่ะทุกคนจะบอกว่าภารกิจในวันนี้ของเรานะก็ถือว่าสำเร็จ 100% นะเพราะว่ามีคนรับเลี้ยงแมวกล้วยนะคะหน้าตาน่ารักน่าสงสารเป็นภารกิจที่สนุกมากๆเลยนะคะทุกคนครั้งหน้าจะมาแต่งตัวหรือปลอมตัวเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆรู้สึกว่านายคนนี้ชอบแมวกล้วยมากเลยนะคะเนี่ยออกแนวคลั่งรักเลยก็ว่าได้เราขอกระโดดลงก่อนนะเรารู้สึกเวียนหัวมากเลยตอนนายอุ้มอะเวียนหัวมาก
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up.